ให้เลือกก่อน เอาอันไหน ไม่เห็นสิ โอเค อ่ะ อันนี้ตกไป
ได้เลยฮะ
ของกิน
ของกิน
โอ้ดูดีใจอ่ะ เหมือนเหมือน
ได้ได้แน่ๆเลย
เหมือนได้ของกินแบบจริง ๆ เออเอาไงครับแอดมินครับ
มีคำใบ้ทั้งหมด มีคำใบ้ทั้งหมดสี่คำนะคะ เออ ภายในเวลา ภายในเวลาอยากได้กี่นาที จริง ๆ ตอนแรกพี่คิดว่าแค่นาทีเดียวก็เหลือแหละนะภายในเวลาสองนาที โอเคนะ ภายในเวลาสองนาทีสี่คำใบ้ กับชื่อสี่ชื่ออาหาร ใครทายได้เยอะกว่ากันคนนั้นชนะ รับของรางวัลจากพี่แอนจากทางสหมงคลฟิล์มนะคะ
เป็นการโยนหน้าที่
ใช่ค่ะ เราสองคนอ่ะใครจะเป็นคนใครจะเป็นคนใบ้ใครจะเป็นคนทายอ่ะ
เป็นคนใบ้ค่ะ
โอเคงั้น
อย่างนี้พูดไม่ได้ดิ
เล่นมุกกันจังเลย
คนใบ้ถือไม้ไว้ คนใบ้ถือไม้ไว้นะ รบกวนจับเวลา
อ่าแล้วคือ พูดไปเลยใช่ป่ะคะ
พูดได้สามคำพูดได้สามคำ
สามคำแบบว่าแอะแฮะฮะอย่างเงี้ยเหรอ
ตอน
ไม่ใช่สมมุติสมมุติไม่งง
โอ้ขอโทษขอโทษพูดอ่ะพูดพูดได้สามคำไม่ใช่สามพยางค์สามคำต่อหนึ่งต่อหนึ่งการใบ้
สามคำสาม
งงปะสามคำต่อหนึ่งชนิดอาหาร ยกไม่ได้ ไม่ยก
ไม่ยกด้วย
สามคำ
ยังไงวะ
แบบว่ามะเขือเทศเส้นแป้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจ
อ่ะคนใบ้ดู ยัง อ่ะให้จอดูด้วยค่ะ โอเคนะ อย่าเพิ่งเดี๋ยว
พร้อมไหม
พร้อมพร้อมแล้วนะ เริ่ม
หลุม เป็นขนม
ขนมเขียว
สีเขียว
ขนมเขียว ขนมครกสิงคโปร์
เฮ้ย เดี๋ยว
ใกล้ละใกล้ละ
ขนม
อันแรกอันแรก
เขียว ขนมครกเขียว
ถูกแล้วอันแรกอะไรถูกแล้วละ
เขียว
สีเขียวมันเป็นสีเขียว
ขนมเขียวขนมกบ
เอาเอาไม้ไม้ยื่นให้เพื่อน
ขนมเขียว ขนมเขียว กบ ขนมอะไรอ่ะ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนไปก่อนอ่ะ อันนี้คำว่าอะไรคะ
ลูกกลมๆในน้ำ สีส้ม ลูกกลมๆในน้ำสีส้ม
สีส้ม
ลูกกลมๆในน้ำสีส้ม
ไอติม บิงซู
น้ำพี่วะน้ำน้ำ
อะไรอ่ะ
ลูกกลมๆในน้ำสีส้ม
ลูกกลมๆ
ลูกกลมๆสีส้ม
ชาไข่มุก ชาไข่มุก ส้ม ชาไข่มุก ป๊อป ชาไข่มุก
เอาให้เต็มชื่อเต็มเต็ม
ชานมไข่มุก
ถูก สีส้มตรงไหนวะ ชานมไง ที่นี่ขาย
นม
อ่ะก็ถูกของเขา
อันนี้หนูยังพูดได้อยู่ปะ
ขนมปัง ขนมปังปิ้ง
เออ
จะจะพูดกี่ทีก็เอาเหอะ กลับมาคำเดิมกลับมาคำเดิม
ขนมครกเขียว
อีกสามสิบวิ
ขนมครกสีเขียว
เปลี่ยนเขียวเปลี่ยนเขียว
ครกสิงคโปร์ขนม
อะไรสีเขียว
กบ
<laughs> เมื่อกินขนมครกกับกบเหรอวะ
ยี่สิบวิ
ขนมครก ไส้ ผัก
เป็นใบเป็นใบ
ขนมเป็นใบ ขนมครกผักขนมครก
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ต้นหอมขนมครกใบเตย ขนมครกใบเตย
อ่าเนี่ยเนี่ย
เกล็ดหิมะ
น้ำแข็งใสบิงซู
อ้า
บิงซู
หมดเวลาก่อน